สวัสดีทุกคนจ้า สวัสดีเพื่อนๆใน Facebook แล้วก็ YouTube ทุกท่านนะจ้าเด้อพี่น้อง วันนี้เราก็สิมาแบบมีเมนูแนวแซ่บๆนะจ้า เรากำลังสิตำเหลาหมูยอแซ่บๆเด้อพี่น้อง น้ำข้นๆ น้ำเยอะๆ แล้วก็สิมาตำแซ่บๆให้เบิ่งกันเด้อจ้า ยั่วๆกันเลยจ้า กำลังคลุกเคล้า คลุกเคล้าเสร็จแล้ว พร้อมตักใส่จานเด้อพี่น้อง นี่จ้า น้ำฉ่ำๆเด้อพี่น้อง เหลาหมูยอจ้า รสชาติก็จะออกแบบเผ็ดเปรี้ยวหวานสามรส คลุกเคล้าแบบหมูยอริมน้ำ คลุกน้ำตำเราจะได้กินแล้วแซ่บๆจ้า ขอบคุณที่รับชมด้วยจ้า อย่าลืมกดติดตามให้นำเด้อ บ่พลาดวิดีโอใหม่ๆ บ๊ายบายจ้า เดี๋ยวไปแซ่บก่อนจ้า